สวัสดีครับพี่น้องอัปเดตบ้าน วันที่10ครับผม มื้อนี้กลับมาติด ขอบสังกะสีแล้วก็ติด เซิงชายครับผมนี่ ติด นี่เห็นเนาะ สีนี่ แต่ก็ติด ข้างหน้าแต่ว่าก็บ่ทันแล้วดี ติดด้านข้างครับผม นะ อากาศร้อน ยามมื้อแลงฝนตก ส่วนข้างในก็ <coughs> บ่ ทันได้ เฮ็ดบ่ทันได้ก่อครับผมสิเอา ช่วงข้างบนให้มันแล้วก่อน ก็สิติดฝ้า รอบนอกรอบขอบสังกะสี นี่ รอบนอกที่มอง สร้างเพิ่น สิติดเป็นฝ้า ข้างในก็จังสิติดครับผม เพิ่นเร่งรอบ นอกก่อน เร่งข้างบนก่อนครับผม วันที่10ที่ขอบหลังคาก็ ห้องนอนก็ใส่ไปแล้ว นี่ ตัวเฮียนใหญ่ก็ยัง บ่ทันใส่อากาศมันร้อน ก็เลยลงมาเฮ็ดข้างล่างก่อนครับผม ส่วน ตัวข้างในก็ยังบ่ทันเฮ็ดอิหยัง เพราะว่าเร่งสร้างเพิ่นเร่งข้างบนก่อน นะ มื้อนี้ก็ได้ ครอบ ข้างบน แล้วก็ได้ ด้านข้าง กับด้านข้างทางนี้ เดี๋ยวตาหน่อยพาไปเมือง เสียงรถไถก็เรากำลังปรับดิน ด้านข้าง ก็สะท้อนแสงมืดเนี่ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวว่า รถตัวอย่างไร โอ้ยพี่มองนี้กูหันใจบ่อิ่ม ออกมา ออกพี่จากแม่ว่าแม่หันใจบ่อิ่มนั่น ใจกูสิขาด
ไฟไหม้หาเทียมบ่ปีบ่
ส่วนด้านหลังห้องครัวก็ เฮ็ดตัวบ้านแล้วกันเพิ่นจั่งสิ เฮ็ดห้องครัว ประตูออกข้างหลังก็ยังบ่ทันได้ตั้งวงกบครับผมเดี๋ยวสิสั่งอิฐสั่งหยังมาอีกอยู่ เร่งข้างบนก่อน สำหรับวันที่10เนาะ ก็ถือว่า โอเคอยู่พี่น้อง ประมาณนี้ ข้างในบ่ทันได้เฮ็ดหยัง เพราะว่าตาหน่อยมา สูบน้ำใส่อยู่มาดินไว้ให้มันแน่นๆจังสิเทซีแพ็คเอาครับผม เขาเจ้าก็มาปรับหน้าพร้อม ปรับหน้า แบ่งให้หน้าให้ตาหน่อยตานวลแบ่งให้ นี่แถวนี่ ไว้เฮ็ด หน้า จักไร่หนึ่งนี่ละไร่กว่านี่ละพี่น้อง สรุป อัปเดตให้เมืองเรื่อยๆพี่น้อง จักหน่อยก็สิเข้าบ้านแล้ว เพิ่นใกล้เลิกงานแล้ว ถึงหวยอยู่บ่ คุณย่าเลี้ยวเมืองซาง คุณย่า มองดูช่างเหรอ
มิด
พายาย
พายไงเท
ฮะ
มิด
มาอยู่กับหลานบ่ ฮะ มิด
มิด
มาอยู่กับหลานบ่
เปิดลำโพงคืนแน่
มาอยู่กับหลานบ่
อยากนอน
เอาอยากนอน เอาก็อยากนอนสับหัวแรง
นอนอยากนอนบ่หลับ
คือนอนหลับสับหัวแรงเนาะมันนี่
อืม
หวยออกอีหยังก็ หวยออกแล้วบ่ ฮะ
2 272 18
18โอ้ไปซื้อ16ออก18ไปซื้อ16บ่ได้กินจ้อย ปนวนถือบ่
บ่ได้ค่ากับเขาวติ
มันออก 72
เตี้ย
บ่ได้ค่ากับเขาวติหน่อย
บ่ได้ค่ากับเขาเลย คือออกไกลแต่ละ ผิดไป แต้มเดียวของตัวนี้
อืม
อ้วน
ข้างนี้คงสิแล้วอยู่ดอกมื้อนี้นะ
แล้วมันค่ะ
ข้างนี้แล้ว มื้ออื่นยังไปใส่ข้างพุ่น
กลางโซ่ผู้
ครอบสังกะสีสีนี้งามอยู่พี่น้อง สีครีมกับสีน้ำตาลตัดกันครับผมสิทา <coughs> แล้วเขาจึงสิทาสีเป็นทรง โทนออก เข้มๆเนี่ยเนาะสไตล์โมเดิร์นนะครับผม ส่วนข้างหน้าก็สิติดหน้าต่างอีก3บาน ข้างหน้าห้องนอน หน้าต่างโชว์ เห็นนะ สีครีมตัด น้ำตาล แล้วก็มาตัด อันนี้ งามอีกไป ตามสไตล์ทรงโมเดิร์นแหละ โอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตาหน่อยอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม กับ การ บ้านสวนเนาะ ก็คอยแปลงไป มือหนึงได้อย่างหนึงมือหนึงได้อย่างหนึง ก็คอยเมืองครับผม ขอขอบบุญขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดเนาะ ทุกคอมเมนต์เพิ่นก็อยากเห็น โอเคครับผมขอบบุญขอบคุณหลายๆ ไปก่อนนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ